แม่ค้ามาแล้วจ้า วันนี้นะคะแต่จะมาแกะผ้าให้ดูนะคะสำหรับแบรนด์ Berich 888 ของเราว่าเสื้อนะคะที่เราเลือกนำมาใช้เนื้อผ้าจะดีขนาดไหนจะดียังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกะให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวโชว์สีกรมก่อนนะคะ อันนี้เป็นสีกรมนะคะ เนื้อผ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อผ้านะคะที่เราใช้นะคะ จะเป็นผ้า cotton comp number 32 นะคะ cotton 100% นำเข้าจาก USA นะคะ ซึ่งผ้า cotton เกรดนี้นะคะ เป็นเกรดดีเกรดพรีเมียมนะคะ ส่วนใหญ่ที่เขาใช้ขึ้นห้างทำขึ้นห้างกันก็จะเป็นเนื้อผ้าเกรดนี้นะคะ แต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันต้องลองศึกษาดูนะคะ แต่ว่าที่แต่เลือกใช้ผ้าเกรดนี้นะคะ เพราะว่าทำมาใส่เองนะคะ ก็ต้องเลือก ผ้าที่ดีที่สุดที่เราคิดว่าใส่แล้วจะนุ่มจะเนียนจะสบายนะคะ เสื้อของเราจะมีอยู่ 4 ไซส์นะคะ S M L XL นะคะ S ก็จะหน้าอก 36 นะคะ M หน้าอก 38 นะคะ L 40 แล้วก็ XL อยู่ที่ 42 นะคะ ถ้าเทียบไซส์นะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ L นะคะ แบรนด์ Berich 888 ชื่อนี้มีแต่ความเฮงความรวยความปัง อันนี้เป็นสีขาวนะคะ สีขาวนะคะ ถ้าเราจับไปแบบนี้จะไม่มีเส้นใยจะไม่มีเส้นด้ายนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้วิธีสางเส้นใยเส้นด้ายออกให้มันเรียบให้มันเนียนให้มันนุ่มนะคะ นุ่มมือนะคะ ใส่แล้วจะสบายนะคะ ใส่แล้วสบายตัวมากนะคะ ใครใส่ก็ดี ใครใส่ก็เฮง ใครใส่ก็รวย ใครใส่ก็ปังนะคะ สำหรับแบรนด์ของเรา Berich 888 นะคะ เลขก็มงคล เลขเสริมความเฮงความรวยนะคะ อย่าลืมมาสอยกันเป็นเจ้าของกันนะคะ สำหรับเสื้อของเราใครสนใจนะคะ ตัวละ 299 บาทนะคะ ถูกมาก ถูกมากๆนะคะ ต้องรีบจองรีบสอยกันไปได้แล้วนะคะ ใครไม่มีจะเสียใจนะ Berich 888 จ้า